สวัสดีครับนะสวัสดี FC Tong Biotec ครับนะมื้อนี้ผมพา FC นะครับนะมาอยู่ที่ อำเภอโนนศิลานะจังหวัดขอนแก่นอยู่นี่นะครับนะมีงัวงามนะครับนะมีงัวงามเป็นงัวแดงนะครับนะแล้วก็ค่อนข้างที่สิแบบนะขวัญใจสายหูอินดูบราซิลนะครับนะ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งครับว่ามีตัวไหนเนี่ยมีแต่งามพี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีครับประจวบครับ
ครับสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ นี่คือพี่ประจวบนะครับนะเจ้าของสุดยอดพ่อพันธุ์นะในอดีตนะฮะสอนรามนะครับนะ สอนราม พี่ประจวบครับนะแม่นี้ชื่ออะไรครับผม
จ้าจ้าครับตัวนี้
ซื้อยาย่าป่ะครับ
ครับผม
โอ้ยาย่าเป็นลูกไผ่ครับตัวนี้
ดูกับเจ้ารักครับ
ลูกเจ้ารัก
ครับแม่เพิ่นสายทั้งมิตรภาพครับ แม่มิตรภาพ
แม่สายมิตรภาพป่ะครับ
ครับผม
แม่สายมิตรภาพนะ ท้องไหมครับพี่ประจวบ
ท้องแล้วครับเท้าแล้วครับอุลตร้าซาวด์เรียบร้อยแล้วท้องแล้วครับ
อัลตร้าซาวด์เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะครับอัลตร้าซาวด์แล้วท้องตัวไหนครับ
ทองกะวิโกแชมป์ครับ
อ๋อวีโกแชมนะครับนะ
ครับ ใส่จอรักหมดแล้วผมมีน้ำเที่ยว
โอ้นะฮะเบิ้งครับพี่น้องครับนะ สุดยอดครับนะฮะ
กินนี่ลูก
โค้งสร้างไงครับตัวนี้นะครับ
ครับ
นะโค้งสร้างไงมันอยู่ในโฮมละเดี๋ยวผม
มันใหญ่บันเยี่ยพอดี
หามุมนี้กัน เกียอยู่นี่มีแต่บักสุดยอดฝูงหัวแดงครับพี่น้องครับต้องมุมนี้ครับพี่น้องนะสุดยอดนะครับ มันต้องมุมนี้ครับนะ ตัวนี้ก็ท้องยักเดือนแล้วครับที่พี่จบ
เดือนสิงหาไหม
เดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภา
ครับใบผมบ่ได้มา ครับ
5 เดือนแล้วนี้เนาะ
ครับไปปลายสิงหาเนี่ยครับใบทับบ่ได้
นะ อ๋อครับนะพี่น้องครับนะเกือบกับประมาณ5 เดือน
ครับรับประกันทอง
นะประมาณ
100% ครับ
รับประกันทอง 100%
บ่ต้องมาขึ้น
นะครับงัวตัวนี้นะครับบอกเรียงว่าตัวนี้นะกระแสของงัว อินดูบราซิลนะครับค่อนข้างที่สิกลับมาอย่างเต็มโต นะค่อนข้างที่สิมาดี นะผู้ใดมีของไอดีงามครับนะมีคนตามซื้อถึงบ้านนะครับนะ โอเคครับเบิ้งหัวพี่น้องครับงัวตัวนี้นะครับเป็นงัวที่ใบค่อนข้างหลายนะครับแล้วก็เป็นงัวที่โบดค่อนข้างที่ชัดเจนนะเบิ้งพี่น้องครับ
บนลึกครับ
โบดลึกนะครับนะโบดเข้าไป เครื่องใบ นะครับนะโบดเข้าไปเครื่องใบแล้วก็ที่นี่นะครับนะฮะเป็นงัวที่โบดหนาโบดหลังนะครับ เป็นงัวที่โบดหนาโบดหลังนะแข้งขาใหญ่นะครับนะแข้งขาใหญ่นะกระดูกดี นะเดี๋ยวผมให้เบิ้งเดี๋ยวให้เบิ้ง ให้เบิ้งช่วงโตล้ำโตการโตนะครับนะเบิ้งการโต นะครับ ที่ประจวบอยู่นี่ถ้าเกิดว่าราคาจูนกันได้ขายหมดทุกโตนบ่
ไอ้เบิร์ดครับพี่
ขายหมดนะครับนะขายหมด
ครับ ไอ้เบิร์ดครับพี่
ตัวนี้ทองวิโก้แชมป์นะครับนะทองวิโก้แชมป์นะเดี๋ยวให้เบิ้งการโตก่อนนะครับเดี๋ยวสิไล่ให้เบิ้งทุกโตหมดนะครับพี่น้องครับนะฮะถ้าเกิดว่าผู้ใดกำลังสิหางัวไปเลี้ยงนะครับนะฮะก็ให้พิจารณาเบิ้งนะครับ พี่ประจวบตัวนี้เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ไปไอ้19ครับ
ตัวนี้เปิดไป 19นะ190,000
ต่อรองได้ ครับ190,000ครับ
บาทนะครับแล้วนี่คือราคาห้องให้มาต่อรองเอา
ครับ ครับ หอดมอง
ให้มาเบิ้งตัวจริงเอา
แต่ตัวจริงก่อนใครจะเห็นตัวจริง
ครับให้มาเบิ้งตัวจริงเอา
หามไปซื้อตั้ง
นะครับมักจังซื้อ
ครับ
นะครับนะฮะมักจังซื้อแล้วก็ที่นี่นะครับผสมวิโก้แชมไว้เราบ่น่าพลาด นะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้ซื้อยังครับพี่ประจวบครับตัวนี้
คือยากๆครับตัวนี้
น้องยาย่านะครับนะน้องยาย่า
ครับ
นะครับโอเคครับนะอันนี้ยาย่าเขาหูจักละนะครับนะตัวนี้เปิดไป19,000นะครับนะเปิดไป19,000ชุดนี้ครับพี่น้องครับบรรยากาศดีขนาดครับนะเพิ่งครับนะฮะ
ได้ไม่ได้ไปนั่น
บรรยากาศดีขนาดนะครับ ชุดนี้ฝูงหัวแดงเลยนะฮะนี่ขวัญใจสายหูอินดูบราซิลนะครับ
ได้ละ ไป
โอ้ตัวนี้ก็สูงหัวสาวป่ะครับตัวนี้
ครับก็สาวครับ
ตั้งคมดีนะครับตัวนี้
ชื่อนกแก้วครับ
ซื้อนกแก้ว โอ้ครับซื้อนี่ก็สิตาม หน้าตามดั้งเขาดีเนาะ นะเพราะว่างัวตัวนี้นะครับเป็นงัวที่ ดั้งคม
สาวครับ
นะครับนะเป็นงัวสาวดั้งคมนะฮะกับบานบนดีครับนะเบิ้งนะเบิ้งครับนะเบิ้งดั้งครับสันดั้งครับนะเป็นงัวที่สันดั้งดีโบดชัดเจนนะครับโบดลึกโบดชัดเจนนะก้านโตดีดีครับพี่น้องครับนะหลังเป็นกระดานเลยครับ นะหลังนี่นะเบิ้งครับหลังนี่เป็นกระดานเลยนะก้านโตดี นะตัวนี้ท้องไปครับตัวนี้
ท้องแล้วครับท้องเพชรนครครับ
อ๋อทองเพชรนครของเฮียเลี้ยงบ่
ครับ
นะครับนะสุดยอดพี่น้องครับนะผู้ใดที่นะครับตัวนี้
ตรวจท้องมาแล้วครับ
ครับเพชรนครกับค่อนข้างดีสีตัวนี้ให้ลูกนะครับนะผลงานค่อนข้างที่สีดี นะครับนะสำหรับนะพอพันธุ์นะของเฮียเสกนะครับของเฮียเลี้ยงนะครับนะอยู่นครปฐมนะลูกยอดอาเซียนนะครับตัวนั้นนะสุดยอดนะฮะเป็นพอพันธุ์อีกตัวหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก้านโตดีครับเดี๋ยวผมให้เบิ้งแค่หลังครับพี่น้องครับนะฮะเบิ้งครับเบิ้งหลังครับก้นครับพี่น้องครับหลังนี่ นะเป็นร่องเลยนะครับนะฮะ เป็นร่องเลยนะครับ ตัวนี้ทองเพชรนครบนาพาดพี่น้องครับตัวนี้นะครับ นะเบิ้งครับเบิ้งสันดั้งครับตัวนี้แบบ สันดั้งสั่งมาเกิดนะครับตัวนี้นะครับสันดั้งสั่งมาเกิดนะฮะเป็นวัวที่
ลูกพี่นิกครับลูกบอกไป
ดั้งดี
ลูกพี่นิกครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวฟีนิกซ์แม่แล้วครับ
ครับลูกสาวพี่นิกครับ แม่ไอ้รักสักในหลังรถแม่พ่อหูครับแม่
ครับ
อยู่ประวัติว่าอะไรนี่
ครับก็คือเป็นลูกสาวฟีนิกซ์เนาะนะให้ว่าเป็นลูกสาวฟีนิกซ์นะครับ
อยู่ที่นคร งัวซื้อมาครับ
เป็นงัวซื้อมาเป็นงัวสาว
บอก ครับ
ท้องยักเดือนแล้วครับพี่ประจวบ
ที่เขาพกกันนี่ครับนะ
เข้า6 เดือนแล้วเนาะนะ
ครับต้องเพิ่งไปผสมครับจำไม่ได้
ครับนะก็นะผสม
ครับ
เพชรนครนะครับนะของเฮียเลี้ยง นะครับ ตัวนี้เปิดราคาไว้หลายปานไหนครับตัวนี้
นี่ไป120,000ครับ
ไป 120,000นะครับนะตัวนี้พี่น้องครับ
ครับ ต่อรองได้ครับ
120,000 ครับ นะ12,000นะครับนะการต้นการโตดีนะ6 เดือนกว่าแล้วนะครับ6 เดือนเนาะครับ
ครับ
อัลตร้าซาวด์เรียบร้อยแล้ว
ล้มลงแล้วครับล้มลงแล้วครับ
นมลงแล้วนะครับนะอัลตร้าซาวด์เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับนะเบื้องการโตครับผมมาการโตงวดตัวนี้ครับเพราะว่าเขาเป็นงวดที่เลี่ยมโตค่อนข้างที่สินะเลี่ยมโตดีนะครับนะที่สำคัญนะสันดังสั่งมาเกิดนะครับผู้ใดมักงวดดังคมๆนะครับนะดังคมๆแม่นี่เลยครับ
ครับ
แม่นกแก้วนะพี่ประจวบเนาะ
ครับอย่างนี้
นะแม่นกแก้วครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับนะแม่นกแก้วนะครับราคา 120,000นะฮะเปิดไป 120,000 ผู้ใด สนรับการท่องนะครับนะรับประกันท่องผู้ใดสนใจกับมาต่อรองราคาเอา
มาทองเอามาคืนครับ
นะฮะขันบ่ท่องนะพี่ประจวบว่าเอามาคืนรถระวังสินะครับนะแถมค่ารถให้พร้อม
ครับเวลาพี่ต่อพี่รถอยู่
<laughs> ครับ โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยว
ครับ
ไปเบิ้งตัวต่อไปครับพี่ประจวบครับนะฮะ คุณน้องหัวสาวตัวพุ่นเลยขามไปตัวพุ่นก่อน นะครับขามไปตัวพุ่นก่อน ตัวนี้ไปชุดท้ายเนี่ยเบิ้งครับอ้างไว้ก่อนตัวนี้หูครับเบิ้งครับพี่น้องเบิ้งหูครับตัวเนี้ยนะครับนะเบิ้งตัวนี้เลยครับพี่ประจวบครับ
โอ้ตัวนี้ดิ
เอาตัวนี้ครับ ตัวนี้ก่อน
เห็นไหม
มาเบิ้งกัน
เฮ้ย
นะครับนะฮะ
มีหูกันแล้วนี่ เฮ้ย
นะ ตัวนี้ซื้อหยังครับพี่ประจวบตัวเนี้ย
น้ำเพชรครับตัวนี้
ซื้อ
เป็นน้ำเพชร
น้ำเพชร
ครับ
ตัวนี้ซื้อน้ำเพชรนะครับนะน้ำเพชรนะครับ
ครับ ครับ
เป็น โอ้ใบ
ลูก เจ้ารักครับ
หลาย ลูกไผ่นะครับ
ลูกเจ้ารักครับ
เป็นลูกของเจ้ารักนะฮะเบิ้งแข้งขาพี่น้องครับ
ครับแม่ สายเพชรพุทธเขียวครับ
เบิ้งแข้งขาครับเป็นงัวสาวที่การโตดีแข้งขาใหญ่ครับนะ งัวแบบนี้นะฮะแข้งขาใหญ่แบบนี้นะฮะ ใหญ่ได้อีกหลายนะครับนะ
อยู่ตรงลูก
ตัวนี้ท้องไปครับนี่
ยังครับว่าสาวครับ
เป็นงัวสาวเนาะ
ครับ
นะผู้ใดอยากไปผสมพอใดก็ไปผสมเอาเนาะ
ครับ
นะ
ไกลแล้วครับไกลแล้วเห็นเป็นน้ำแล้ว
ขึ้นได้ตัวไปนี่ครับพี่ประจวบ
มันขึ้นบ่แห้งครับมันบ่กล้าผสมมันขึ้นบ่แห้ง
มันขึ้นมาแห้งมาตี
ครับเห็นมันโค้งเขาอยู่
อ๋อนะฮะเห็นมันโค้มเขาอยู่มาตี
ครับ ครับ
นะครับบ่ให้ชัดเจนเนาะ
ครับขึ้นบ่แห้งชัดเจน
นะฮะกะใกล้แล้วละเพราะว่าเบื้องเรางัวกะนะครับอายุแล้วกันน้ำหนักก็ได้แล้ว นะครับก็อีบ่โดนดอกนะฮะเบื้องครับ โบดชัดเจนนะครับนะฮะเป็นงัวที่โบดลึกนะครับมา
โดนลึกครับ แต่ที่เสียข้อนี้คือปลายหูขาดนิดนึงครับตัวนี้ข้างนี้ครับ
ตี บ่เป็นหยังครับนะฮะอันนี้เป็นเรื่องอุบัติเหตุบ่มีผลต่อการให้ลูกนะครับ
ครับ
นะบ่เกี่ยวกันนะครับนะฮะ โอ้นะการโตดีครับหัวหน้าตัวนี้นะครับนะฮะ
ครับ มันอวดเต็มที่มัน
ครับจักเดือนแล้วครับตัวนี้
มี10กว่าเดือนนี่ครับมี 12เดือนนี่แหละครับ
20 กว่าเนาะ 22 เดือนเนาะโดยประมาณ
ครับ ครับกับตัวนั้นพร้อมกันครับ
อ๋อครับนะฮะ ตัวนี้ซื้อน้ำเพชรเนาะ
น้ำเพชรครับ
เปิดราคาเวลาเป็นไงครับอันนี้พี่ผู้ชม
ตัวนี้เปิดไว้10 หนึ่งครับ
เปิดไป11
ครับ
โอ้ราคานี่มีเสียว
ครับ
<laughs> ราคานี่มีเสียวครับพี่น้องครับนะราคาเปิดไป11ครับนะราคาห้องนะครับพี่น้องต่อรองได้อีกนะครับ
ครับตัวนั้นเปิดไว้จะ ครับ ครับ รถไหนครับว่าตีกับรถอยู่
ราคา นะครับแม่ครับมาเบิ่งเอานะครับนะอยู่ โนนศิลานะครับนะ โอเคครับนะน้ำเพชรครับ11นะฮะงัวสาวนะฮะบ้านนะฮะบ้านในผสมนะฮะใกล้ขึ้นละนะครับ โอเคครับนะน้ำเพชรนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ้งตัวต่อไปครับพี่น้องครับตอนนี้เดี๋ยวพี่ประจวบจะพาไปเบิ้งตัวต่อไปครับ
ตัวผูเลย มันปวดตัวนี้มาตายแบบ
<coughs> โอ้ตัวนี้ไหมนะเขาท่าเลยพี่น้องครับนะฮะ
ผมดีทุกคนนี่ไง
ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวให้เขายางวนให้เขาด้านก่อนมาเทียเขาอาจจะตื้นๆผมอยู่
เนี่ยครับ
นะครับนะตื้นๆผมอยู่
หูยิกเลย
เดี๋ยวมันย้อนแสงครับนะเดี๋ยวเอาให้เขายางให้พุ่นนิดนึง เดี๋ยวมันสิย้อนแสง
เรื่องหูลงใช่ไหม
มันกระดังว่าหูไหมเนาะก็ต้องโชว์หูด้วยเบิ่งกัน
นี่ ครับ
นะครับนะ
นี่ลูกแดงกาฬสินธุ์ครับ
ตัวนี้ของลูกของ
ครับนี่มาซาครับนี่มาซา
ซื้อ
มาซาครับ
มา ชาป่ะครับนะมาชานะครับนะ
ครับ
ตัวนี้ขึ้นไหมครับพี่
ขึ้นแล้วครับเจ้าพ่อผสม
อ๋อขึ้นแล้วครับเป็นสาวน้อยนะครับนะขึ้นแล้วแต่บ้านในผสม
เป็นว่าเที่ยวแรกมันไม่ซึ่งไหม
นะครับ
ครั้งแรกมันไม่ซึ่งนะครับ
ครับ ขึ้นแล้วครับพี่น้องครับเป็นงัวสาวน้อยไปพุ่นแล้วครับไปพุ่นละดีละถึงละ
ครับ โอ้
ปล่อยเลยปล่อยเลยฮะปล่อยเขาไปเลยก็ได้ ให้เขาจะไปยุ่มกันหมดละ นะฮะ เอาพุ่นแล้วครับนะฮะ ตัวนี้
ครับ
มาชาเนาะ
ครับ
นะครับนะเป็นลูกสาวของแดงกาฬสินธุ์
ครับ
เป็นลูกสาวของแดงกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับนะฮะ ทรงหูดีนะครับนะเป็นงัวที่ทรงหูดี
อยากครับ
นะยิกยักดีลูกเด่นดีก้อยแทงมาขนาดชัดเจน นะครับนะ ตัวนี้เปิดหลายไปไหนครับพี่
เปิดทิปหนึ่งครับประมาณนี้นะครับ
นะครับอ๋อตัวนี้เปิดไว้11ครับพี่น้องครับนะฮะ100,000 บาทถ้วนนะครับราคาห้องนะฮะมาต่อรองเอานะครับนะกลับมาต่อรองเอานะครับตัวนี้นะครับแข้งขาใหญ่นะครับนะแข้งขาใหญ่ลูกสาวของแดงกาฬสินธุ์ นะครับนะของแดงกาฬสินธุ์
ลูกตัวรักตัวไหนลูก
นะฮะ
ตัวรัก
สุดยอดนะครับ โอเคครับตัวนี้
ครับ
100,000 บาทนะครับนะราคาห้องมาต่อรองเอานะครับเดี๋ยวเขาเบิ้งตัวต่อไปครับพี่น้องครับนะ
ตัวนี้
ตัวนั้นเลยครับตัวนั้นขายไปนั่นนะ
ขายต่ออีกก็ได้ครับ
ขายต่ออีกก็ได้ครับนะ <laughs> โอเคครับตัวนี้เป็นลูกไผ่ครับนี่ที่ไปจอบตัวนี้
บ่ฮู้ครับตัวนี้ซื้อมากับบ่ฮู้เลยครับตัวนี้
อ๋อ ครับ
บ่ฮู้ประวัติก็เลยบอกตรงๆว่าบ่ฮู้
แต่
ครับ
ขายไปแล้วเนาะ
ครับขายแล้ว
นะขายไปแล้วนะครับ นะพี่น้องครับนะยุนี่ฝูงวัวแดงครับนะ
ครับ เพิ่นสิขายต่ออยู่
ขวัญใจสายหู อินดูบราซิลนะครับนะยุนี่นะครับ พี่น้องครับนะ11ตัวนี้กะ
2ครับ
ตัวนี้10ตัวนี้10ตัวนี้ฮะ
ตัว11ดิตัวที่12ตัวไม่ดู
อ๋อ ตัว12นะครับนะตัวนี้ก็11ครับพี่น้องครับนะฮะมาต่อรองกันเอา นะตัวนี้นะครับลูกสาวแดงกาฬสินธุ์วันหนึ่งนะครับนะ ราคา
สีใดครับสีใด
100,000 บาทถ้วนนะแดงดีครับนะสีแดงแดงดี นะตัวนี้ก็12ครับนะตัวนี้ท้องเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ลูกฟีนิกซ์เนาะ
ครับผม
โอ้ไงดีขนาดครับนะฮะ
แบบบนลึก
นะครับเดี๋ยวให้ผมเบิ่งกันทายครับ ซื้อนกซื้อยังไงครับตัวนี้ไหม
นกแก้วครับ
นกแก้วเนาะนะครับนะนกแก้ว ราคา12นะครับนะทองเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเขาเบิ้งตัวต่อไปครับนะ วันพี่น้องตัวนั้นนะหันมา แบบพอถ้าเขาหนีเขาไปนะฮะหันมานะหูกากซากกัน นะครับนะหูกากซากเดี๋ยวไปซูมเบิ้งอีกทีนึงใกล้ๆกัน นะฮะ
โอ้โหว่าหน่อย
พุ่นไหม ไปยังสี่ก็ขึ้นนะแถวอะ อาซ่าว่าไงลูกมาเร็ว ตัวนี้มาช่านะครับนะลูกสาวของ แดงกาฬสินธุ์นะครับนะลูกสาวของแดงกาฬสินธุ์เป็นงัวผมว่าตัวนี้โค้งสร้างดีนะครับนะโค้งสร้างทีแล้วก็ทรงหูดี นะพวกครับนะทรงหูดีนะครับนะ ก่อยแทงมาหนาชัดเจนเลยนะครับการโตดีงัวสาวครับนะฮะ ขึ้นแล้วครับแต่บอสได้ผสมนะครับเพิ่นเปิดราคาไป11นะครับผู้ใดสนใจโทรหาพี่ประจวบเด้อนะงัวอยู่อำเภอโนนศิลานะครับนะจังหวัดขอนแก่น นะครับ จังหวัดขอนแก่น มาครับบัดนี้ครับนะฮะพี่น้องครับมาเบิ่งนางพญางัวบัดนี้ นะครับมาเบิ่งนางพญางัวบัดนี้นะครับ เบิ่งหู นะเดี๋ยวให้เบิ่งหูนะครับพี่น้องครับตัวนี้นี่ปานใบตองกล้วย นะครับนะปานใบตองกล้วยตัวนี้หูไหลดีครับนะฮะเป็นลูกสาวเจ้าลักที่ <laughs> นะประเภทหูนี่นะฮะผมยกไข่เท่านี้เลย
หัวเมียตัวบน
นะครับนะฮะต้องถามเสียลิ้นนะครับตัวนี้นะครับนะฮะนิวเยียนะครับนะฮะตัวนี้ผมเคยจกดากมาแล้ว
เสียลิ้น เมีย
<laughs> นะเคยจกดากอยู่คอกเสียลิ้นมาแล้วนะเป็นงัวเก่าเสียลิ้นครับตัวนี้ครับตัวนี้ก็ย้ายค่ายนะฮะมาอยู่กับพี่ประจวบนะมาอยู่กับพี่ประจวบอยู่อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นนะครับ ผสมไปแล้วนะครับนะโค้มโตไปนะโค้มโตไป นะครับนะกา
โอ้มีบราซิลครับไปเบื้องตัวกันได้พอพันสุดยอดเด้อ
ครับนะฮะ
เย้
โอ้ใบไหม มันโพดแล้วล่ะตัวเนี้ยนะครับนะโพดแล้วล่ะ
เราได้ตัวหนึ่งแล้วก็ว่าเราซื้อไปหาแสนคนเลยตัวนั้น
ครับ ครับพี่ประจวบครับขอเขาเฟซยังไงนะครับนะเจ้าของมัดพี่ละพี่ประจวบอยู่ใกล้ๆนี่ละนะ พี่ประจวบตัวนี้นี่
ครับ
โค้มโตไว้ป่ะครับ
ครับผม
นะครับนะโค้มโตไว้
ครับเซฟอินดูบราซิลครับตัวอินดูบราซิล
อินดูบราซิล
ครับมาเบิ่งพอพันธุ์ใดครับสวัสดีผู้ได้ซื้อเบิ่งพอพันธุ์ใด
นะครับ ครับ
ตามไปเบิ่งพอพันธุ์ใด
ครับเราตัวนี้นะครับนะ ผ่านรอบนี้เนาะ
รอบหนึ่งแล้วครับ
ผ่านรอบแล้ว
ครับประมาณวันที่4วันครับ
ครับนะแต่เกิดว่าผู้ใดสนใจนี่เปิดราคาไปหลายปานใดบัดนี้ครับ
ไอ้ยี่หมาครับยี่หมาเพิ่นครับ
ตัวนี้ 25,000ต่อรองได้เนาะ
ครับ ได้ครับได้
ต่อรองได้พี่น้องครับนะนิวเยียนะครับก็
ได้ครับ
ผสมโค้มโตไว้นะครับนะก็ล้อกับผ่านรอบแล้วล้อตรวจท้องนะครับนะ
เขียนนี่เหรอ
ฮะก็ล้อตรวจท้องนะฮะ ผู้ใดสนใจนะครับพี่ประจวบเปิดไว้นะครับ 25,000นะฮะราคา 250,000 บาทต่อรองได้นะครับก็ล้อตรวจท้องนะครับ
มันก็กิน
นะโค้มนั่นไว้
อันนี้ดีไหม เอามันใสขึ้นไหมมันสีเห็นมันกันตัวเดียวเดียวเนาะ
นะสุดยอดครับนะเบิ้งครับนะบรรยากาศรอบๆนะครับนะ
แต่หน่อยเห็นมันจ้อยดิ
ครับมีแต่โตมงามครับ
เห็นมันจ้อยดิ มีแต่ขังเดียวเห็นแต่อ้อยดิ
บรรยากาศ นะครับ สุดยอดบ่นะครับ
มันก็ปล่อยสิละมันจะอยู่กับปล่อย
มีแต่อินดูบราซิลแดงอยู่นี่นะครับ โอเคครับวันนี้ช่วงท้ายๆนะครับนะฮะพี่ประจวบครับนะฮะถ้าเกิดว่าบี้ผู้ใด
ครับ ครับผม
สนใจนะครับนะฮะ
ครับ
มีพิกัดอยู่ไสครับ
บ้านผักหวานครับบ้านผักหวานตำบลหนองปลาหมออำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นครับ
นะบ้านผักหวานเนาะ
ครับครับ
นะครับนะตำบล
หนองปลาหมอ
หนองปลาหมอ
อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่น
ครับมีเบอร์ติดต่อไหมครับผม
มีครับ 081-471-8040
ครับ ครับ อีกเทียนึงครับ
ครับ
ครับ ครับ
081-471-8040 ครับ
โอเคครับนะผู้ใดสนใจนะฮะกิ่งกลางนะครับมาหานะ
เอาเบิ่งตัวจริงเลยครับ
ครับใน
ไหนเบิ่งตัวจริง
แมนคัน มักจังมาตักสื่อเนาะนะฮะมาเบิ่งตัวจริงก่อนนะราคาต่อรองกันได้
ครับ ครับ
นะครับนะขอให้มักนะครับนะมาเล่นมายานำกันก็ดีใจแล้ว
เอาไปเบิ่งแล้วลุงเสียเอาไปพุ่นอยู่ครับ
ครับนะโอเคพี่น้องครับมื้อนี้ผมต้องไปเทคนะฮะพี่ประจวบนะขอลา
ครับ ครับ
FC ไปก่อนสมีก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไล่ไปตัวเดียว